เย้
เย้
วันนี้เราจะมา React หกศูนย์เก้า
Bedtime Story
รี เป็นตัวอย่างก่อนเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วค่อยมาเมาส์มอยไหม
ใช่ค่ะ
คือซีรีส์เรื่องเนี้ยนะ คือมาจากทีมคาดอะพี่แก้ม
อ๋อ
คือเราก็พูดตรงๆว่าเราค่อนข้างคาดหวังนะคะ
คาดหวังมาก
ใช่เพราะเรื่องค่ายอย่างเงี้ยพี่โอก็เขียนบทได้ดีและปังมาก
ดีมาก ใช
แล้วแบบพี่ก๊อฟก็กำกับได้แบบ
่
คือดีมากอะและยังมีผลงานอีกหลายอย่างอะที่เราอาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเรื่องนี้นะคะ ไปจ้ะทุกคนไปดูก่อน
พลาดไม่ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
มาเราค่อยมาคุยกันจ้ะ
ผมเคยเชื่อว่าโลกใบนี้จะเป็นยังไง
ว้าว
โอ
เปิดมาด้วยมอ้ไซค์ก็เท่แล้วอุ้ยหนูชอบเลยแบบนี้
ย ว้าว
เราจะเป็นคนกำหนดเอง
โอ
ใช้ชี้วิตแบบเหมือนจะไม่มีวันพรุ่งนี้อีกแล้ว
อืม เอาละ โอ้โห
อุ้ยมุมดีมุมกล้องดีมากอุ้ยมุมกล้อง
ดีมาก ดูดิสลับมุมแบบ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ทำไมต้องสลับ
น้องเป็นใครอ่ะ
เอ้า โอ้ดูสีดิ แสงดิ
คิดถึงพี่มั่มจัง
โอ้โห นัด โอ
อุ้ย
้ เอ้า เฮ้ย
วันแรกที่เราเจอกันเนี่ยดิวโดนยิงตายไปแล้ว แต่พอมาอีกวันหนึ่งเนี่ย พี่มั่ม
เป็นอะไรวะ โอ้โห
การที่เรามาเจอกันแบบเวลาถอยหลังแบบนี้เนี่ยพี่อาจจะแก้โชคชะตาของดิวได้ก็ได้นะ
อ๋อ การข้ามมิติเวลา
โลกคู่ขนาน
โลกคู่ขนาน โอ้ my god
เอาแล้ว
พี่มั่ม พี่จะช่วยเขาได้หรือเปล่า
บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรามันอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้
การไปเจอกัน น่ารักนะ นำไปสู่ความรัก โอ้
ว้าว
เสร็จแล้วตกอธิษฐานแป๊บ
<laughs>
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย
หกศูนย์เก้า
สีสวยด้วย
แสงสีแบบ
การได้พบดิวในห้องนี้
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บ
มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตพี่แล้วนะ พี่จะทิ้งผมไปแบบนี้ไม่ได้นะพี่มั่ม
พี่มั่ม
อืม เอ้า โอ้ยทำพี่หัวใจสลายแล้วเนี่ย
พี่มั่มกับน้องดิว
อุ้ย
ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่ม
เวลายี่ สองทุ่ม อืมพี่มั่ม
พี่มั่มกับน้องดิว หุย
หุย
ว้าวมากเลยอะ
ว้าวที่สุด
หนูขอพูดอย่างแรกเลยนะที่หนูชอบเลยคือแสง
เอาก่อนเลย แสงสี
พี่แก้ม
พี่เห็นแล้วโอ๊
โคตรสวยแสงสวยอีกแล้วอะ
ย สวยมากแบบมันละมุนละมุนแบบเคลิ้มเคลิ้มแบบทุกที่อ่ะแบบสว่างก็สว่างแบบจัดแสงสีได้ดีสุดๆเลยอ่ะ
แสงสวยอีกแล้ว เออ ดีมากเลยอะเออ อืม อันเนี้ยคือแบบที่สะดุดตาก่อนเลยอย่างแรกอะเออแต่ส่วนเคมีโอมฟลุ้คอะไม่ต้องพูดถึงปาคู่นี้เขาก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วปะ
สะดุด เนาะ ดีมากเลยนะ
คือแบบดีมาก
มากมาก
เออ
สุดยอด
เอาเอาพูดถึงไอ้นี่ก่อนละกันเนาะดูแล้วเป็นไงบ้างพี่แก้มเหมือนกับเป็นเรื่องการข้ามเวลาปะ
โอ้ ข้ามเวลาอีกแล้วแต่พี่มีความรู้สึกว่าที่เขาบอกว่า เป็นเวลาที่ต้องแบบย้อนกลับเออ
ย้อนกลับเออ ย้อนกลับ
เหมือนเขามาเหมือน
แล้วเหมือนเขาไปโผล่อีกห้องหนึ่งอะเข้าย้อนมาอีกห้องหนึ่งอะ
ย้อนเออคือเหมือนเขาเหมือนพี่มั่มอ่ะจะรู้เหตุรู้เหตุการณ์ของน้องน้องหรือเปล่าเออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มโนอีกแล้วฉัน
หรอน้องดิวเหรอ หรือ เดี๋ยวนะเราต้องอ่านไอ้นี่เราต้องอ่านข้างใต้
เออ คือเหมือน ยังไงนะ
หนูหนูเข้าใจประมาณนั้นน่ะ
พี่เข้าใจว่าแบบย้อนกลับพี่เข้าใจว่าเหมือนกับว่ามะมั่มอ่ะเขาจะรู้
ถ้าจักรวาลแห่งนี้ไม่ได้มีแค่โลกเดียวเรื่องราวความรักในโลกคู่ขนานที่ข้ามมิติมาเจอกันในห้องหกศูนย์เก้าทุกเที่ยงคืน
ในโลกคู่ขนานที่ข้ามมิติมาเจอ หกศูนย์เก้าทุกเที่ยงคืน
วันแรกทั้งสองพบกันคือวันสุดท้ายของชีวิตดิวแต่กลับเป็นวันแรกที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของชีวิตมั่ม
สองคน แรกที่เปลี่ยนแปลง ของชีวิตมั่ม โอ้โห
การพบกันครั้งนี้จะทำให้โชคชะตาของพวกเขาลงเอยเช่นไร
เขาลงเอยเช่นไร
คุณคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตของพวกเขาได้
โอ้ my god
เพราะคือซีรีส์วายเรื่องแรกที่ให้คุณเลือกตอนจบด้วยตัวเอง
เฮ้ย
โอ้ยชอบ
มันยังไงวะ
เฮ้ยดีอ่ะพี่
เลือกตอนจบด้วยตัวเอง
แปลว่าอาจจะต้องมีโหวตอะไรอย่างงี้หรอว่าจะให้ตอนจบจบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเราสายดราม่าเราก็โหลดให้
อุ้ยหรือว่าหรือว่าประมาณว่ายังไม่ทำตอนจบ
เออ
เออโอ้ยคุณรู้คือแบบว่าตอน
คือพี่แก้ม พี่แก้มสายแบบความรักใช่ป่ะหนูสายดราม่าหนูก็โหวตเลยว่าให้จบแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่พี่ก็โหวตให้จบแบบรักรัก in love ให้กลับมาอยู่ในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยหรอ อะไรแบบเนี้ยหรอเฮ้ยอันนี้คือแบบปังมากเลยอ่ะวันสุดท้ายของดิวอ่ะเป็นวันแรกที่แบบเปลี่ยนอนาคตมั่มอะไรอย่างเงี้ย
เออเรื่องมันมีแบบมันมีอะไรอ่ะ
อ๋อใช่ไงที่เขาบอกว่าตอนแรกวันวันแรกที่เขาย้อนมาที่เนี่ยเป็นวันที่ดิวโดนยิงป่ะ
เออใช่ค่ะ
ว้าว
โอ
ทำไมตื่นเต้นเนี้ย
้ พี่จะดูอีกว่ามันจะซับซ้อนไหม
โอ้ทุกคนอันนี้แอบ
<laughs> พี่กลัวเรื่องที่แบบแต่พี่แต่พี่แต่พี่ว่าไม่ถ้าเขียนบท
แอบลุ้นนะเนี่ย
มาจากคาดกำกับจากคาดอะทำให้เราตื่นเต้นได้ตลอดเวลาแน่นอน
เป็นทีมที่เราชอบอยู่แล้วไง
ใช่เพราะว่าขนาดเรื่องคาดเราดูว่ามันจะซับซ้อนมันสอบสอบสวนสืบสวนหรือเปล่า
เออเออ เรายังเข้าใจ
แต่ก็ไม่นี่แต่เรื่องนี้พี่ว่าน่าจะสนุกมาก
เออ แต่ที่จริงอะดูตัวอย่างอะก็เข้าใจแล้วนะแต่ว่าเราต้อง
เข้าใจ
อาจจะต้องดูก่อนเพราะมันน่าจะมีอะไรลึกลึกกว่านั้นน่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
ลึกเข้าไปใช่ เราอาจจะไม่ไปโฟกัสเรื่องของเวลาก็ได้เพราะความรักเกิดเมื่อไหร่ก็ได้
ไอ้เรื่องแบบ feel โลกคู่ขนานนะมันจะคล้ายๆนี่ไง vice versa
เออรักสลับโลก
เราอาจจะต้องเรียนรู้ไปกับตอนที่หนึ่งตอนที่สอง
เออช่วงแรกๆช่วงแรกๆใช่
อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก่อนเออนะ
เอ้ยแต่ดีอ่ะ
รอดูลุ้นลุ้น
ดี
ดีดีทุกคนชอบแล้วยิ่งแบบโอมฟลุ้คมาจับคู่กันอีกอะเนาะพี่แก้ม
มาแบบอะไรนะขับมอไซค์อยู่ในวงมีแก้วเหล้าพุ่งพุ่งพุ่งมา
น่าดูนะ เออ ถูกจริตหนูมากเลย
ดีมาก
ถูกจริตมาก
คือมันมีอะไรอ่ะ
เออมันดูมีอะไร
มีอะไรจริง
นะทุกคนก็รอดูนะจ๊ะโอเค
ๆรอมากค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่ซีรีส์ดีๆอะ
ดีมากจริง
เนาะเนาะอืม
ทำให้เราน่าติดตามไปตลอดเลยค่ะ
ใช่จ้ะก็มาเดี๋ยวรอดูกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆเยอะๆเลยค่ะ
ก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะ อยาก spoil นิดๆหน่อยๆก็ได้นะ เพื่อให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าหลังจากคลิปนี้ไปพวกเราก็ต้องไปทำความเข้าใจ
ใช่ ถูกต้อง
กันอีกอะเออให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่คลิปนี้เรามาแบบว่าอยากแบบมาดูก่อนว่าเราจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยมาดูด้วยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษา
เออใช่
<laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า
ไปแล้วจ้าบ๊ายบา ย